สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรครบสองตัวล่าง ประจำงวดที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับแนวทางครบสองตัวล่างนะคะ อาจารย์มีสูตรเข้าก็สูตรครบสองตัวล่างชุดร้อยมาลัยนะที่มันเข้าอาจารย์วางไปให้แล้วนะคะ ชุดร้อยมาลัยสูตรค่อนข้างยากหน่อยนี่ฮะตอนนี้เรามาดูครบตัวสองตัวล่าง อันนี้เป็นชุดมาตรฐานนะ จะมีอยู่ด้วยกันหกตัวเท่ากับวิธีการแบบร้อยมาลัยนะคะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปตรงร้อยมาลัยเข้าอาจารย์จะลองจัดให้ดูเท่าที่ทำได้นะคะ ก็คือประมาณสักแปดงวดด้วยกันนะสูตรครบสองตัวล่างนะคะ ชุดมาตรฐาน ชุดนี้จะมีอยู่ด้วยกันหกตัวคำนวณมาจากเล่มนะคะ เอส ยี่สิบสอง ตามนี้เลย เริ่มจากงวดที่ออกสามสอง ตัวเลขก็จะมีสอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดประมาณนี้ แป๊บนะ สองบวกหนึ่งเป็นสาม บวกสองเป็นห้า บวกหนึ่งเป็นหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ด และบวกหนึ่งเป็นแปด ออกมาที่สามสอง ใกล้ๆกันนี่เลย เป็นงวดแรกต่อไปงวดที่สอง สาม สี่ ห้า อ้าว สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ออกสามหก งวดที่สอง งวดที่สาม ห้า หกแปด เก้าศูนย์หนึ่ง ออก แปดห้า งวดที่สี่ ห้าหกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ออกศูนย์หก ต่อไปนะงวดที่ห้า เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสาม ออกแปดเจ็ด ต่อไปงวดที่หก เก้าศูนย์สอง สามสี่ห้า ออกสองศูนย์ ต่อไปงวดที่เจ็ด หกเจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง ออกศูนย์หก แล้วก็งวดที่แปด หกเจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง เลขที่ออกเก้าหนึ่ง ต่อไปงวดที่แปด งวดที่หกเก้าหกหก งวดที่เก้า หนึ่งสองสี่ ห้า หกเจ็ด ออกสองหก งวดที่สิบ ห้าหกแปด เก้าศูนย์หนึ่ง ออกห้าศูนย์ งวดที่สิบเอ็ด สาม สี่หก เจ็ดแปดเก้า ออกหกสาม หกสามนะคะ เลขที่ออก อันนี้เรามาเช็คสูตรของ งวดที่ออกหกสามของ เอ่อ ชุดร้อยมาลัย ชนสองสูตรเลย อาจารย์ขออนุญาตยังไม่ได้ขยับนะคะ ตามนี้ ก็คืองวดที่สิบเอ็ด แสงเข้าตานะแป๊บหนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ออกหกสาม แล้วตรงนี้หลังจากที่ชนกันอาจารย์จะดู ของร้อยมาลัย เลขสามมีนะคะ ดูตัวนี้เลยเป็นหลักสามมี สี่ มี หก มี เจ็ด มี แปด ไม่มี เก้า ไม่มี อ้าว มีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนี้ ออกมาหกสาม นี่ หกสามนะ เราไปงวดที่สิบสอง ครบล่าง เอส ยี่สิบสอง นี่ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เลขที่ออก สาม หนึ่ง ถ้าเอาไปเทียบกับร้อยมาลัยเลขศูนย์ มีนะคะ เลขหนึ่งเลขสามมีนะ เลขสี่มีนะ เลขห้าเลขหกอ่ะไม่มีอันนี้ก็ชนสี่ตัวออกมาที่สามหนึ่ง อันนี้ก็ งวดที่สองสี่ตัวนะ ต่อไปงวดที่สิบสาม ขึ้นที่เลขห้า บวกสองห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกสองเป็นแปด แปดแล้วเก้าศูนย์หนึ่ง ออกห้าแปด สูตร เอส ยี่สิบสองนี้มีห้าแปดห้าแปด ส่วนร้อยมาลัยนะคะ ดูเลขห้าแป๊บนะยังไม่ได้เปิด เลขห้า มีนะคะตัวแรก เลขหก ไม่มีนะคะเลขแปดมี เลขเก้าไม่มีศูนย์ไม่มี หนึ่ง เหลืออยู่แค่สามตัวนี้นะ ออกมาที่ห้าแปด อาจารย์ใช้สูตรที่สองเป็นหลักในการ ในการขยับตัวเลขตรงตรงนี้มานะคะ ตรงชนเนี่ย ต่อไปงวดที่สิบสี่ เลขหกตัวแรก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกสองเป็นเก้าศูนย์หนึ่งและสองออกเจ็ดเจ็ด เป็นดอกจิกนะตรงนี้ ต่อมา ตรง ตรงห้าแปดหนึ่ง ตรงห้าแปดหนึ่ง ที่ตัวชนแล้วขยับมาตรงเจ็ดเจ็ดก็จะเป็น อาจารย์ดูนิดหนึ่งตัวแรกเลยเจ็ดเจ็ดนะ เลขหก มีนะคะ เลขเจ็ด เลขเก้า ไม่มีเลขศูนย์ไม่มีหนึ่งสองไม่มีนะคะ ชนสองตัวหกเจ็ดเนาะ ออกเจ็ดเจ็ด ตัวเบิ้ลนี่นะ ต่อไปงวดที่สิบห้า หนึ่งสองสี่ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองสองเป็นสี่ สี่แล้วห้า หก เจ็ด ออกหกหนึ่ง ตรงที่ออกหกหนึ่งของชุดร้อยมาลัย หกหนึ่งนะร้อยมาลัย ตัวแรกเลขหนึ่งโอเค ตัวที่สอง เลขสองไม่มี เลขสี่ ไม่มี เลขห้าไม่มี เลขหก มีเลขหก มีเลขเจ็ด ออกหกหนึ่ง ชนเหลือแค่สามตัวเนาะ ก็เดินนะคะ ต่อไปงวดที่สิบหก ของ ชุดมาตรฐานนะ เอส ยี่สิบสอง นี่ก็จะมีตัวเลขสอง บวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด เลขที่ออกคือ แปด เจ็ด นึกแล้วว่าต้องไม่ได้ขยับ แปด เจ็ด แล้วมาดูตัวชน แปด เจ็ด นะ ตัวแรกที่อาจารย์จะดูก็คือเลขสอง ไม่มี เลขสาม ไม่มี เลขห้ามี เลขหกมี มีห้า มีหก มีเจ็ด เลขแปดมี อ่ะ อันนี้ชนสี่ตัว เท่ากับงวดที่ออกสามหนึ่ง ออกมาที่ แปด เจ็ด อ่า เดินนะ ทีนี้เรามาลุ้นงวดที่แล้ว งวดที่ออกสามเจ็ด เอส ยี่สิบสอง ฮะ ครบสองตัวล่างชุดมาตรฐานก็จะมี สาม บวกหนึ่งเป็นสี่ เป็นหก เป็นเจ็ด เป็นแปด เป็นเก้า ออกสามเจ็ด สูตรนี้เข้านะคะ อาจารย์ตามให้ แล้วเรามาดูถ้าชนกับ ร้อยมาลัยฮะ ก็จะมีตัวเลข เลขสามตัวแรกเลย เลขสี่ เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า อ่ะ ไม่มี มีอยู่สาม สี่ หก เจ็ด เนี่ย สาม สี่ หก เจ็ด ออกสาม เจ็ด ยังเข้าอยู่อ่ะ นี่ค่ะ อาจารย์เคยใช้สูตรร้อยมาลัยสูตรนี้นะคะ ไปชนกับสูตรขอรวยที่คนให้ชมกันนะ ทีนี้อาจารย์จะเอา เอ่อ ตัวนี้เป็นตัวตั้งนะคะ ก็คือ เอส ยี่สิบสอง เนี่ยเป็นตัวตั้ง แล้วมาชนกับ เอ่อ ชุดของร้อยมาลัยอีกทีหนึ่งนะ สูตรนี้มันมีชื่อนะคะ ก็คือชุดมาตรฐานนะ อันนี้คือสูตรมาตรฐานนะ มาชนกับ ร้อยมาลัยนะคะ สำหรับงวดนี้มีลุ้นเลยแหละ จะเป็นแนวทางของวันที่หนึ่งธันวาคมหกแปด สำหรับ เอส ยี่สิบสอง นี้ได้เลขเก้าตัวแรกเลย เก้าบวกหนึ่งก็ต้องเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองละสาม สี่ และห้า อ่ะ เรานับเรียงตัวไปนะ เอามาเจอกับร้อยมาลัยตัวแรกเลย เลขเก้า ไม่มีค่ะ เลขศูนย์ มี เลขสอง มี เลขสาม มี เลขสี่ มี แล้วก็เลขห้า ไม่มีค่ะ จะมีอยู่สี่ตัว อ่า มาลุ้นกัน อ่า มีลุ้นเลยเนาะ จะเดินไหมคะท่านผู้ชม รอผล อาจารย์ฝากช่องนะคะ Me De Channel เดี๋ยวเราเอานำตัวเลขมาจับเลยเนาะ เอา ทำเหมือนเหมือนกัน อ่ะ Me De Channel นะ วันที่หนึ่งธันวาคมนะ ถ้าตัวเลขศูนย์ สอง สาม สี่ มันเดิน ก็จับได้ตามนี้เลย อ่ะ จับให้ทุกตัวเลยแล้วกัน ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ นี่ สอง สาม สอง สี่ แล้วก็สาม สี่ ตัวไหนได้แต้มบ้างไม่ได้แต้มบ้างเดี๋ยวอาจารย์ก็ใส่แยกสีให้แล้วกัน เพราะถ้าเกิดแต้มมันหลุดมันก็มาได้นะ แต่ถ้าแต้มมันไม่หลุดมันก็เป็นตัวตัวฟันนะเนาะ อันนี้ชอบตัวไหนต้องกลับตัวด้วยนะคะ กลับตัวด้วย ถึงสูตรปักหลักบางทีก็ต้องกลับนะ ไม่ใช่ว่ามันจะต้องได้หมดเนาะ แต้มแรกนะ แต้มสอง แต้มสอง อ่ะ ใช้ได้นะ แต้มสอง แต้มสาม อันนี้ก็ใช้ได้นะ แต้มสี่ โอ้ สามชุดแล้วนะ แล้วแต้มห้า อันนี้ไม่มีแต้มห้านะคะ แต้มหก ตัวนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะ แต้มหก แต่ใครชอบก็จัดได้นะ สองตัวนี้แล้วก็แต้มเจ็ด อ่ะ ตัวนี้มีอยู่ เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้อ่ะ สองสาม สองสี่ มันไม่ได้แต้ม แต่ถ้าแต้มหลุดมันก็มาได้ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ชุด ก็คือ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ แล้วก็ สาม สี่ ถ้าอาจารย์ชอบก็จะ จะมีเบิ้ล ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ นะ ถ้าใครชอบเบิ้ล ศูนย์ สอง นี่ก็เอาชอบอยู่ ศูนย์ สาม ชอบนะ อันนี้มันจะเข้าใน ในสูตรเด่นล่างนะ สองตัวมาตัวหนึ่งมีเก้ากับศูนย์ เลือกศูนย์ใช่ไหม แล้วก็มีสามกับสี่ เลือกสี่ อันนี้ก็ได้นะ เก้ากับ เก้ากับศูนย์ เลือกศูนย์ สามกับสี่ เลือกสี่ อันนี้เลือกสาม อันนี้เลือกสี่ อย่างเงี้ย นี่ได้อยู่ อันนี้อยู่บรรทัดเดียวกัน สาม สี่ ก็เนี่ยสวยสามชุดนี่แหละอันนี้ถ้าไปจับกระเด็นมันจะอยู่ อันนี้มันจะอยู่บรรทัดเดียวกัน ก็คือสามกับสี่ที่แยก อันนั้นเก้ากับศูนย์ใช่ไหม เอาศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง นี้ถ้าเป็นหลักหน่วย ศูนย์ หนึ่ง สอง ก็จะมีเลขสองติดอยู่เหมือนกัน ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง ไง ศูนย์ สอง นี่ก็ได้อยู่ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะชอบก็ไปกลับแล้วกัน สูตรทุกสูตรมีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดนะเนาะเนี่ยอาจารย์ทำมาหลายสูตรจะเจอ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ เนี่ยหลาย หลาย หลายสูตรแล้ว ประจวบกับวิ่งล่างนะงวดที่แล้วได้ ได้เลขเจ็ดใช่ไหมงวดนี้ได้เลขศูนย์ก็มีโอกาสอยู่นะ แต่ศูนย์เนี่ยไม่มาหลายงวดติดแล้วนะ ตั้งแต่ตรงนี้มาเนี่ย ห้าศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ งวดนี้จะมีไหมเลขศูนย์ มันจะมีสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะคะ ได้ศูนย์ อยู่ใน อี พี ที่เท่าไหร่ เอ่อ อี พี ที่หกนะ วิ่งศูนย์ แต่ไม่ทราบเดินหรือไม่เดินนะ อ่ะ ตามนี้เลย เรามาเน้นฝั่งนี้นะคะ เน้นฝั่งสี่ตัวนี้ อ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ